จะโดจะโดจะโด จะโดจะโด มันจะโดน โดนโดนโดน โด โดจะโด อุ๊ยเรียบร้อยขาดโอ้ โอ้ยขาดเลย โอ้ย โอ้โห ไปนี่ไปนี่ ไปนี่ไปนี่ อะไรวะ โอ้ยเสียดายเลย ขาดได้ไงวะ โอ้ สายร้อยหกสิบ โอ้ เปื่อยเหรอ โอ้ยไม่น่าเลย เบลเลอร์เลยครับ เอาใหม่ครับเอาใหม่ สายมันน่าจะเปื่อยครับดูไม่น่าไปล้างมันเลยดู เอ๊ะมันทีแรกมันไม่ได้เปื่อยขนาดนี้นะ หรือไปโดนปากมันไม่รู้ โดนปากโดนเหงือกซะแล้วมั้ง โอ้เสียดายครับเมื่อกี้เสียดายปลาโดใหญ่ เนี่ย อันนี้เป็นในในหลอดน้ำเขานะครับในหลอดส่งน้ำนะ คลองจะอยู่ฝั่งขวาแต่ว่า มันเป็นท่อลอดถนนมา ผมก็เลยลองมาซุ่มดูโอ้โห เนี่ยจริงๆมันมีอยู่นะ น้ำกระเพื่อมกระเพื่อม มันมีปลาโดอยู่ครับ เสียดายเลยนี่ยิงตรงนี้เองเออน้ำยังกระเพื่อม เสียดายเลยครับ โอ้ น่าจะช่วงแก้มอะน่าจะยิงช่วงแก้มเพราะว่ามันขึ้นจังหวะขึ้นจิบแล้วยิงไปช่วงแก้ม แล้วเราก็ว่าเราไอสาย พี อี เรามันไอ้นี่แล้ว โอ้เสียดายเลยฮะ ไปเอาใหม่ครับเดี๋ยวเผื่อมาใหม่ ไปครับผม ลุ้นกันใหม่ เผื่อจะมีตัวอื่น แต่มันน่าจะมีอ่ะน้ำก็เพิ่มก็เพิ่มอยู่ ไปครับผม ลุ้นกัน ประเด็นประเด็นเปลือกเลย ปลานิลปลานิลตัวเบลอเลย ปลานิลตัวใหญ่ ปลานิลโอ้ย เดี๋ยวก็หลุดอีกหรอก เฮ้ย ปลานิลมาไงวะ เลอะเลย โอ้ตัวโตครับสวยเลย โอ้ เต็มมาเลยเลย โอ้ ครับนี่ สวยงามโอ้โห ไม่ได้จะโดได้ปลานิลกันยังดีวะ โอ้ โห มาแล้วครับแต้มแรกวันนี้ ปลานิลใหญ่ น่าจะมีหลายตัวครับแต่มันอยู่ในในพุ่ม น่าจะโดน น่าจะโดน โอ้โหพันซะละมั้ง เวรกรรม เวรกรรมพันไปแล้วครับ พันไปแล้ว โอ้ แต่ตัวตัวนี้ตัวตัวน่าจะไม่ใหญ่ น่าจะไม่ใหญ่ตัวนี้ แต่พันไปแล้ว ได้เลย ไม่อยากลงด้วย อยู่ไม่ลึกอ่ะ ปล่อยมันไว้ก่อน ไว้กันครับ ผูกไว้ก่อน รู้จะลงเอาได้ป่ะไม่รู้ เดี๋ยวเราดูตัวใหม่ เดี๋ยวมันจะตื่นหมดครับ มันมันมีอีกหลายตัวอยู่ในนี้ น้ำก็เพิ่ม ดูครับ ยังไงก็ได้ยิงนะ แต่ปัญหาคือ จะเอายังไง ยิงแล้วจะเอายังไง จะเอายังไงได้ ลักษณะนี้ทำไงก็ได้ยิงแน่นอน สายไม่วิ่งเลยวะ โดน เฮ้ย ไม่โดน ตัวลายเลย ยิงแต่เจ็บ ไม่โดน หมดเวลาแล้วครับ โอ้ ได้ปลานิลตัวเดียวเหรอครับ เฝ้าไปจะดูก็ ไม่ได้ เข้าไปข้างในนู่น เข้าไปข้างใน น้ำก็เพิ่มอยู่ เดี๋ยววันหลัง มาใหม่ฮะ โอ้โห น่าจะใหญ่อยู่ครับ น้ำก็เพิ่มใหญ่ขนาดนี้ เมื่อกี้ก็ยิงไม่โดน เสียดาย เดี๋ยวผมจะเอาไอ้ตัวนี้ก่อน ผูกคาไว้เนี่ยจะเอายังไงไม่รู้เลยต้องลงน้ำซะมั้ง อ่ะเดี๋ยวลงไปเอาก่อนครับผมรู้จะเอาได้ป่ะไม่รู้ อ่ะครับผมได้แล้วโอ้ เกือบเอาไม่ได้ครับ ตัวไม่ใหญ่ครับ สองโลประมาณ ปลานิล ตัวใหญ่หน่อย แต่ได้ตัวใหญ่แหละ เนี่ยปลานิลยังใหญ่กว่าปลาโดเลยมั้ง ใกล้ๆเคียงกันนะ สองแต้มสวยๆครับเสียดาย ตัวที่ขาดแล้วก็เมื่อกี้ยิงไม่โดนไปทีนึง เดี๋ยวพรุ่งนี้มาแก้มือใหม่ครับผม โอ้ ยังไงก็ ขับก่อนครับผมหมดเวลาแล้ว ก็เนี่ย นี่เลย พรุ่งนี้จะมาแก้มือใหม่ ไปครับผม สนใจแว่นตาแล้วก็สายพีอียางก็ ทักได้นะครับผม ลากันด้วยสองตัวนะครับผม สวัสดีครับ